สวัสดีค่ะ รายการคนดีต้องแชร์รายการที่จะพาไปรู้จักเรื่องราวของคนดีสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคม เพราะเราเชื่อว่าทุกการทำดีต้องได้รับการชื่นชมค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่เราจะพาไปรู้จักกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวของน้องหมัด เด็กชายมูฮัมหมัดรอซีดีศรีสลับอายุ 10 ปีเท่านั้นค่ะ เด็กน้อยที่เกิดมาในครอบครัวยากจนต้องช่วยแม่ทำงานหาเงินไปจ่ายค่าเช่าถังออกซิเจนเดือนละ 800 บาท เพื่อต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับน้องชายคนเล็ก นอกจากนี้น้องหมัดยังมีความฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬาเรือพาย หวังว่าให้แม่และน้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ติดตามเรื่องราวของน้องหมัดเด็กน้อยหัวใจแกร่งวันนี้ค่ะ
ตื่นมาช่วยแม่ทำกับข้าวดูน้อง น้องมีปอดข้างเดียวแล้วหอบด้วยค่ะ บางทีน้องหอบก็เอาถังออกซิเจนให้น้องครับ แล้วก็ดูดเสมหะ แล้วก็แม่ทำเสร็จก็ แม่ดูน้องหนูก็มาเรียนหนังสือแขก โบสู้อดทน เพื่อครอบครัวและน้องค่ะ
หากดูผิวเผินแล้วชีวิตประจำวันของเด็กชายมูฮัมหมัดรอซีดีศรีสลับ หรือน้องหมัดอายุ 10 ปี คงไม่ต่างจากเด็กวัยเดียวกัน ที่ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนและกลับบ้านในตอนเย็น แต่ความจริงแล้วชีวิตของเด็กตัวน้อยๆคนนี้ กลับมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าที่คิด
What animals do you like?
I like rabbit.
I like rabbits. ชอบกระต่าย
เช้ามาก็ช่วยแม่ดูน้องแม่ทำกับข้าว แม่ทำกับข้าวเสร็จหนูก็ไปเรียนหนังสือแขกครับ เสร็จก็กลับมาแต่งตัวแล้วก็ไปเรียน เลิกเรียนก็ไป แต่งตัว บางทีก็ช่วยเล่นกับน้อง ช่วยชงนมให้น้องนอนหรืออะไรอย่างนี้ครับ บางทีก็พาป้อนข้าวอะไรอย่างนี้ครับ น้องป่วยมีปอดข้างเดียวหายใจไม่ออกครับ ใส่เอาออกซิเจนใส่จมูกน้องแล้วก็ดูดเสมหะน้อง
เมื่อครั้งน้องหมัดอายุได้3 ขวบ แม่ที่กำลังตั้งครรภ์น้องคนเล็กของบ้าน คลอดก่อนกำหนด และผ่านการผ่าตัดอยู่หลายครั้งในวัยทารก ทำให้ปัจจุบันน้องคนเล็กเหลือปอดเพียงข้างเดียว บางครั้งจึงต้องอาศัยถังออกซิเจนเพื่อฟื้นฟูร่างกาย และนั่นเป็นหนึ่งในหน้าที่สำคัญของน้องหมัดที่ต้องช่วยแม่ดูแลน้อง
แม่ครรภ์เป็นพิษ แล้วก็ อายุครรภ์มัน6 เดือน24 สัปดาห์หมอเขาก็ให้ยุติการตั้งครรภ์คือว่าให้เอาน้องออก เพราะว่าถ้าไม่เอาออกก็จะเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูก เผอิญเขาออกมา ผ่าตัดน้องเขารอดแค่ 10% อีก 90% น้องไม่รอดให้แม่ทำใจ เพราะว่าน้องติดเชื้อในกระแสเลือดขั้นรุนแรงด้วย แล้วก็เล็กตัวเล็กเกิน แม่ก็ไปเยี่ยมทุกอาทิตย์ ทั้งที่ผ่าท้อง ยังไม่หายดีแม่ก็ไป <laughs> พอผ่าตัดออกแม่ก็ไปดูจนหมอบอกว่าน้องโตน้องรอด
อะไรที่ช่วยได้น้องหมัดไม่เคยรีรอ ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านหรืองานครัว แม้กระทั่งงานหนักต้องใช้แรงกายเท่าที่เด็ก10 ขวบทำไหวน้องหมัดก็พร้อมทำเพื่อครอบครัวด้วยความเต็มใจเสมอ
มัดเป็นเด็กดีจ้ะมัดไม่เป็นเด็กไม่เก ช่วยเหลือเรื่องในบ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้องเรื่องปั้นขนม หลักๆเลยหายาให้แม่เนี่ย <laughs> เป็น ธุระของเขาเลยเขาจะรู้หมดว่าแม่กินยาอะไร ถ้าเวลาไหนถ้ายังไม่ได้กินอะไร เขาจะคอยบอกคอยเตือนอะ ทุกทีเขารู้หมดว่ายาอยู่ตรงไหนเขาเป็นคนเก็บ กินยาอะไรอะไรยังไงพ่นยาน้องก็เหมือนกัน ใส่ยังไงอะไรยังไงเขามีหน้าที่ พ่นยาน้องด้วย แล้วก็หายาให้แม่ด้วยแล้วก็ปั้นขนม ได้อะไรมารีบเอามาให้น้องให้แม่กินก่อน เขาเด็กดีครับเขาไม่เคยเกนะ
เพราะแม่ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวต้องเลี้ยงดู7ชีวิตในบ้าน รายได้จากการขายขนมหวานเพียงพอแค่ให้คนในบ้านได้กินอิ่มท้อง แต่ไม่เหลือเก็บ อีกทั้งช่วงแรกที่น้องคนเล็กป่วย ครอบครัวต้องเช่าถังออกซิเจนจากโรงพยาบาลเดือนละ800 บาท เพื่อให้น้องหายใจสะดวก น้องหมัดจึงคิดหาหนทางรับจ้างเป็นลูกมือในครัวป้าเรียม เพื่อนบ้านที่ขายอาหารแลกค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆ เพียงเพราะอยากช่วยแบ่งเบาภาระของแม่ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์น้องหมัดจะรับจ้างช่วยป้าเรียมเพื่อนบ้านทำอาหาร ได้เงินเท่าไหร่ให้แม่หมด ไม่เคยสักครั้งที่จะเก็บไว้ใช้เอง
เสาร์อาทิตย์ก็ช่วยป้าเรียนตั้งแต่เช้ายันบ่าย ช่วยป้าเด็ดโหระพาเด็ดพริกตำกระเทียมพริกไทย แล้วก็ทำทุกอย่างที่ป้าเหลี่ยมใช้ ให้ครับบางทีก็20 30 50มากครับ เอาไปให้แม่ดูแลน้องครับ แล้วก็กินใช้จ่ายอยู่นั้นอยู่แล้ว
แต่เสาร์อาทิตย์หรือว่างก็จะมาเล่นมากินป้าทำก๋วยเตี๋ยวป้าจะเรียก ให้กินตลอดเด็กคนเนี้ย เพราะที่ว่าเราสงสาร พ่อทิ้งไป เรารู้จักเด็กคนนี้ตั้งแต่แรกเกิด ก็เลยบอกว่า ยังไงอะ เราด้วยเราที่เราไม่มีหลาน เราไม่มีหลานแล้วเราก็รักมันอะ มันถูกชะตากับเรา เราให้กินตลอด ก็ให้20 20มาตลอดจนมา2 ปีหลังเนี่ยลูกสาวทำวุ้นขายก็ให้เพิ่ม เป็น40เป็น50บางวันก็มีทิปแต่ว่าไม่ให้เยอะ เขาก็จะไปให้แม่ สมัยยายอยู่ก็ไปให้ยาย เขาจะเป็นคนอย่างนั้นจะไม่เก็บไว้กินเองจะไม่กักไว้ ถ้ามีตังออมไว้40-50ใจดีแงะกระปุกมาเลี้ยงพี่อีก เป็นคนอย่างนั้น
ปัจจุบันน้องคนเล็กอาการดีขึ้นไม่ต้องเช่าถังออกซิเจนแล้ว แต่น้องหมัดก็ยังคงหารายได้ช่วยแม่เหมือนเดิม ซึ่งรายได้เพียงหลักสิบน้องหมัดรู้ดีว่าเงินจำนวนนั้นสามารถแบ่งเบาภาระของแม่ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยังไม่สามารถทำให้ครอบครัวสุขสบายได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องมีอาชีพและรายได้ที่มั่นคง
โตมาก็อยากแข่งเรือ
ก็มี2ฝีพาย จะได้ถ้วยมา แล้วก็7ฝีพาย ที่อยุธยาที่เขตอยุธยา นั่นก็จะได้รับรางวัลมาเหมือนกันครับผมกล้าพูดได้เลยว่าไปไกลแน่นอนครับเด็กชุดนี้
สายน้ำที่ไหลทอดยาวสุดสายตานี้คือคลองบางโพอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีที่หลายคนอาจมองว่าเป็นเพียงลำคลองเล็กๆแสนธรรมดาแต่ที่นี่เปรียบเสมือนสถานที่ปั้นฝันของเด็กคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักพายเรือมืออาชีพ ทันทีที่ถึงบ้านน้องหมัดไม่รีรอ จัดการเปลี่ยนชุดนักเรียนเป็นชุดฝึกซ้อมพายเรือ จากนั้นมุ่งหน้าไปร้านขายน้ำแข็ง
กลับมาถึงเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเขาจะต้องรีบปั่นจักรยานไปซื้อน้ำแข็งก่อน เพราะว่าเขาต้องลงซ้อมเรือพอเลิกโรงเรียนแล้วเดี๋ยวเพื่อนมารอแล้ว เพื่อนมารอแข่งเรือซ้อมเรือเขาก็ต้องเอาตังค์ไปซื้อน้ำแข็ง10 บาททุกวันถ้าวันไหนหมดไม่มีก็จะมาขอแม่ มะขอตังค์10 บาทนะซื้อน้ำแข็ง แม่ก็ให้ไป10 บาท เขาบอกว่า เพื่อนๆเคยช่วยเขาเวลารายการมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆแบบช่วยกันพร้อมใจมา แบบมาถ่ายออกรายการให้เขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบเขาผูกพันกับทีมเพื่อนๆเขาด้วยแหละ เพราะว่าไปไหนเขาก็ไปด้วยกันเพื่อนๆรุ่นเดียวกัน
ช่วยเหลือกันครับ อยู่ทีมเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือกัน
วันนี้เราจะมาซ้อม ที่สนามจริงกัน เพื่อวัดระยะดูว่ากี่ไพ และถ้ามีเวลาเหลือก็อาจจะ ซ้อมเข้าเส้นชัยดู แตกไปเดี๋ยวเราลองดูนะทุกคนตั้งใจ มาลงตามตำแหน่ง ไป ไปตัวรอง ผมไม่ต้องรองกลับแล้วเดี๋ยวมาตั้งหลักตรงนี้ ผูกพันมาตั้งแต่เด็กเลยครับ เห็นมาตั้งแต่กำเนิดเลยครับ บ้านอยู่ใกล้ๆ เห็นความลำบากของแกมาตั้งแต่ ว่าง่ายๆตั้งแต่แกกำเนิดมาครับ ก็น้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยครับ เพราะว่า สงสารแกครับ ครอบครัวแกไม่ครบ ก็เลยอยากจะ ไม่ให้น้องกังวลเรื่องพวกนี้ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวก็เลย ดึงน้องมาพายเรือซ้อมเรือเพื่อกิจกรรมน้องจะได้ลืมเรื่องครอบครัวไงครับ ก็แรกๆก็ เด็กใหม่ๆเหมือนเด็กใหม่ๆทั่วไปนะครับ พายเข้าตลิ่งบ้างพายเข้าไปหาคู่แข่งบ้าง แต่ก็หลายๆครั้งก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรจนกว่าน้องจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ประมาณ3 ปีเห็นจะได้แล้วครับ
ช่วง3 ปี 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ใช่เพราะว่าเขาอยากลงพายเรือเขาเป็นเด็กว่ายน้ำเก่ง เขาก็เลยอยากพายเรือแล้วก็เขาลงแข่งเรือ แล้วโค้ชเขาแบบข้างบ้านด้วยอ่ะ เขาก็เลยชอบแล้วโค้ชเขาก็แบบสนับสนุนนะโค้ชเขาก็ ใจดีนะเขา ไม่เอาอะไรเลยเขาฝึกสอนเด็กทุกคนเขาก็ไม่ได้ได้อะไรเลยนะ
จากจุดเริ่มต้นฝึกพายเรือฝึกคัดท้ายเรือจนเข้าแข่งขันเรือพายประเภท2ฝีพายก่อนขยับขึ้นมาเป็น7ฝีพายทั้งหมดล้วนเกิดจากความขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อมมีวินัยและพัฒนาตัวเองของน้องหมัด จนบ่อยครั้งได้อยู่ในตำแหน่งทัพหน้าของทีมและคว้าชัยชนะจากการแข่งขันมาแล้วสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนชาวคลองบางโพมาตลอด
คือเขาเป็นเด็กขยันช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับ ครับเป็นเด็กที่สู้อะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเรือเนี่ยครับคือตอนแรกเนี่ยจุดแรกเลยนะครับที่ของน้องเขาเนี่ย ก็คือเด็กๆอะครับลงสมัครประเภท2ฝีพายนะฮะผมได้มองเห็นว่าน้องเขาเนี่ย มีความสามารถนะครับสามารถที่จะขึ้นไปพายในประเภท7ฝีพายได้อะครับ
ลองดูแล้วก็สนุกมีเพื่อนๆมีถ้วยรางวัลมีเงินรางวัลมีเพื่อนใหม่ๆมีความสามัคคีกันครับ ชอบครับ ที่ พายเรืออะไรอย่างนี้ครับ มีความภูมิใจมีความสุขครับ
แม้จะฝึกฝนมานานเป็นเวลานับปีแต่การเล่นกีฬามีชนะย่อมมีแพ้เป็นเรื่องธรรมดาจึงไม่แปลกที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของการลงแข่งขันจะมีวันที่ท้อแท้จากความพ่ายแพ้ในสนาม
บางครั้งไปแข่งแล้วไม่ได้เข้ารอบตกรอบแรกคือปัจจัยหลายๆอย่างเรือไม่มีซ้อมบ้าง อะไรหลายๆอย่างก็มีซึมนิดหน่อย ก็ปลอบใจนะ ปลอบใจพร้อมกับปลุกใจน้อง เพื่อจะได้สู้สนามหน้าต่อไป แก้ไขใหม่สิ่งที่เราผิดพลาดไป ก็คุยอ่ะ ก็เรียกมาคุยกันทั้งทีมอ่ะ ก็คือจะเข้าใจกันในระบบนี้ นักกีฬาต้องมีแพ้มีชนะ ใช่ป่ะต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย รู้จักเป็นน้ำใจนักกีฬามิตรภาพที่ดีรออยู่ข้างหน้า เราก็จะสอนน้องแล้วปลูกฝังน้องทุกวันนะพี่ เพื่อจะได้โตมาเป็นคนดีอ่ะ
แม้วันนี้หนทางการไปสู่นักพายเรือมืออาชีพจะยังอีกไกล ต้องพบเจออุปสรรคอีกมากมาย ก็นับว่ายังโชคดีที่น้องหมัดยังมีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจ และผลักดันให้สู้ต่อไป
ก็ต้องพัฒนาต่อไปครับคือน้องเขาก็ยังเด็กอยู่ครับ คือกว่า ที่เขาจะขึ้นมาระดับนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับมีแววครับอนาคตต่อไปก็น่าจะมีแววขึ้นครับการกีฬาครับมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แพ้ก็ต้องยอมรับ
บอกให้มันแบบ สู้ๆนะลูกทำเต็มที่ สู่ความสามารถของเรา จะแพ้ชนะช่างมันขอให้เราทำอะไรก็แล้วแต่ทำทุกอย่างทำให้เต็มที่
ถ้ามีผู้สนับสนุน ที่ มีโอกาสสนับสนุนบ้างกว่าผมอ่ะ ผมกล้าพูดได้เลยว่าไปไกลแน่นอนครับเด็กชุดนี้ เพราะว่าเป็นเด็กที่มีวินัยทั้งหมด และเป็นเด็กเรียนดีๆทั้งหมดเลยครับ
และล่าสุดการฝึกซ้อมอย่างหนักส่งผลให้การแข่งขันเรือ7ฝีพายเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา ทีมเด็กซ่าจ่ารินคว้ารางวัลอันดับ 5 มาครอง แม้ไม่ใช่ที่ 1 แต่ทุกคนก็ภูมิใจ และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเอง ชัยชนะอยู่แค่เอื้อม
นี่ดูท่าทางแล้วจะหมดแน่นอน เอาละเว้ยผู้จัดการทีมเด็กซ่าอยู่ไหนอย่าลืมนะครับหลังนก10 ขวด
มีความภูมิใจมีความสุขครับ
วันนี้แม่นาพูดได้เต็มปากว่าน้องหมัดคือความภาคภูมิใจของแม่ ขอบคุณทุกอย่างที่หมัดพยายามเพื่อครอบครัวมาโดยตลอด
โอ้แม่ก็มีโรคประจำตัวแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่จะอยู่กับน้องได้นานไหม แม่ห่วงลูกกับ ห่วงเขาห่วงพี่เขาแล้ว ที่ห่วงสุดเลยคือน้องคนเล็กเขา เพราะว่าถ้าไม่มีแม่แล้ว แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง ต่อไปข้างหน้าเนาะ แม่ก็อยากให้เขาแบบ ดูแลน้องให้ดีๆ รักน้องให้มากๆ เหมือนที่แม่รักเขารักพวกเขา
ทุกวันนี้หลังเว้นว่างจากการเรียน ดูแลน้อง ฝึกแข่งเรือพาย น้องหมัดยังมาช่วยแม่ทำขนมไทย ซึ่งระยะหลังมานี้ออเดอร์จากออนไลน์มีลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นจำนวนมาก รายได้ของครอบครัวก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วย น้องหมัดยิ่งมีความสุขที่เป็นส่วนหนึ่งช่วยให้แม่และน้องมีความสุขไม่อดมื้อกินมื้อเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
สู้อดทน เพื่อครอบครัวและน้องค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่จะเป็นความคิดความฝันของเด็กอายุเพียง 10 ปี แต่ไม่เท่านั้นค่ะน้องหมัดเขายังสานฝันด้วยการเริ่มลงมือทำเพราะว่าเป้าหมายที่อยากให้แม่และน้องอยู่สุขสบาย นับว่าเป็นอีกหนึ่งเด็กดีที่รอผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนความฝันค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าค่ะจะพาไปชมคลิปความประทับใจนะคะที่จังหวัดลำปางเคยได้ยินไหมคะว่าฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษจะเป็นอย่างไรนั้นกลับมาติดตามในช่วงหน้าค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายค่ะเป็นประจำนะคะที่จะมีคลิปความน่ารักความประทับใจบนโลกออนไลน์นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราไปกันที่จังหวัดลำปางเมื่อฮีโร่ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษหนุ่มขับรถจักรยานยนต์ส่งอาหารคนหนึ่งค่ะอยู่ดีๆก็จอดรถจักรยานยนต์ทิ้งไว้ข้างทางปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำคือพาคนตาบอดข้ามถนนจะประทับใจแค่ไหนไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะคะได้แชร์คลิปภาพและวิดีโอพร้อมโพสต์ข้อความโดยระบุว่าได้เจอรถจักรยานยนต์ของคนส่งอาหารจอดนิ่งอยู่ข้างทางแต่ไม่เจอคนขับมองไปอีกทีก็เห็นว่าเขาเนี่ยเดินพาผู้ชายที่ตาบอดข้ามถนนโดยสอบถามไปยังผู้โพสต์นะคะโดยเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกสีชุมตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางซึ่งบริเวณแยกดังกล่าวถือว่าเป็นแยกใหญ่มีคนใช้เส้นทางจำนวนมากทุกฝั่งถนนระหว่างที่เขากำลังขับรถไปถึงแยกและกำลังชิดขวาเพื่อที่จะเลี้ยวไปทางแยกสีชุมก็ปรากฏว่าพนักงานส่งอาหารจอดรถจักรยานยนต์อยู่ริมเสาสัญญาณไฟจราจรโดยหนุ่มคนนี้ค่ะได้พาชายที่พิการทางด้านสายตาเดินข้ามถนนซึ่งรถยนต์หลายคันก็ชะลอแล้วก็จอดเพื่อให้หนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยค่ะพาคนตาบอดข้ามถนนได้สำเร็จนับว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจที่วันนี้มีคนแชร์นับพันครั้งเลยค่ะ คนดีต้องแชร์ คนทำดีต้องชื่นชม พาไปต่อที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตำรวจสภ.วิเชียรบุรีนะคะ เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่าเหมือนจะมีคนสติไม่ดี2คนเนี่ยมาวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านช่วยมาตรวจสอบให้หน่อย คุณตำรวจก็ไปเลยค่ะ ไปเจอปรากฏว่าเรื่องพลิกค่ะ เมื่อทั้งสองคนนะคะ กลายเป็นคนตกงาน ไร้เงินไร้ที่พัก ตำรวจทำยังไงล่ะคะ ช่วยกันระดมเงินส่งทั้งคู่กลับบ้านเกิดค่ะ ผู้ใช้ Facebook ชื่อหนึ่งณัฐพลนะคะ หรือว่าดาบตำรวจณัฐพงษ์ชัยสา ตำรวจสภ.วิเชียรบุรี ได้โพสต์เรื่องราวประทับใจที่ตอนนี้ได้รับคำชื่นชมจากคนในโซเชียลมีเดียจำนวนมาก โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าตำรวจสภ.วิเชียรบุรีได้ออกตรวจความเรียบร้อย หลังจากชาวบ้านแจ้งมาว่าเห็นคนแปลกหน้าเหมือนจะสติไม่ดี2คน วนเวียนอยู่ในพื้นที่ เมื่อพี่ตำรวจไปถึงก็เห็นทั้งคู่นะคะ นอนอยู่ริมทาง โดยใช้รองเท้าเนี่ยค่ะมาเป็นหมอนหนุนยิ่งสะเทือนใจเมื่อสอบถามว่าทั้งคู่เป็นชาวนครราชสีมา ย้ายถิ่นฐานมาทำงานที่เพชรบูรณ์ แต่ต้องตกงานเพราะถูกเลิกจ้างจากพิษโควิด พูดทั้งน้ำตาเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีเงินติดตัวแค่ 6 บาท และอยากที่จะกลับบ้าน เพราะว่าสู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว นั่นแหละค่ะคนไทยด้วยกันพี่ตำรวจช่วยจัดแจงให้อาบน้ำอาบท่าหาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยน เลี้ยงอาหาร พร้อมทั้งระดมเงินคนละเล็กคนละน้อยซื้อตั๋วโดยสารให้ทั้งคู่กลับบ้านเกิดค่ะ ก็เป็นภาพประทับใจที่นำมาปิดท้ายในช่วงนี้ของรายการค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีเรื่องราวของคนดีอยากให้เราช่วยแชร์สามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่แฟนเพจ Facebook คนดีต้องแชร์สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 17:30 น.ทาง Nation TV ช่อง 22 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ